คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอาจมีความเสี่ยงต่อการควักเงินในกระเป๋าของท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรตามนะจ๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Limited Slot แล้วเราก็มาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ LuckyNiki กันเหมือนเดิมนะฮะ เออ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมสล็อตแบบเขาเรียกว่า Wild West Gold นั่นเองนะครับผม โอเค เป็นเกมนี้นะฮะ ไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม ไป ก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเกม Wild West Gold นะฮะสำหรับวันนี้ก็นั่นแหละเท่าเดิมนะครับผมงบของเรานะฮะ ก็จากคลิปที่แล้วนะ ก็มาต่อเลยฮะ เออ โอเค มาดูรายอ่าดูรายจ่ายกันก่อนนะครับผมในอำเภอขอบเขียว มุมทองก็จะแพงที่สุดนะครับผมรองลงมาเป็นขอบเขียวมุมเงินนะฮะ เป็นอ่าโจรนะฮะผมนะ แล้วก็เป็นขอบฟ้าขอบม่วง เป็นผู้หญิงสองคนนะฮะ แล้วก็เป็นถุงทอง เป็นปืน ปืนพกนะครับผม แล้วก็เรียงลงมาตามลำดับนะฮะ ส่วน Y ก็จะตรงตัวเลยเขียนว่า Y นะครับผม เข้ามาในช่อง สอง สาม และ สี่ เท่านั้น และจะมีการสุ่มตัวคูณลงมาด้วยคูณสองคูณสาม หรือคูณห้านั่นเองนะครับผม ส่วน scatter ก็จะเป็นแบบนี้เลยเขียนว่า scatter นะ เข้ามาในช่อง หนึ่ง สาม และ ห้า เท่านั้นนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นอ่า scatter จิ๋วนะฮะ เออ เป็นอ่าเข้ามา สอง ตัวนะ ในฟรีสปินก็จะบวกฟรีสปินให้กับเรา สี่ ครั้ง เข้ามา สาม ตัวก็บวก แปด ครั้ง สี่ ตัว สิบสอง ครั้ง ห้า ตัว ยี่สิบ ครั้งนั่นเองนะครับผม มี สี่สิบ รายจ่ายนะฮะ โอเค วันนี้ก็มาในงบ เท่านี้แหละ เท่าแสนหนึ่งนี่แหละ เออ ก็เท่าเดิม ค่อยๆเก็บไปนะ เก็บเล็กผสมน้อย หรือจะ bet เข้าดีวะ ลองไหม bet สามร้อยอ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับผมนะ bet สามร้อยเฮ้ย what เรียบร้อยครับผมสองทีฮะ bet สามร้อยสองทีเข้าเลยครับผมยังไม่ต้องซื้อเลยอ่ะสามหมื่นบาทนะครับผมสำหรับเปิดนี้ ไปฮะ เอาแล้วดาวเข้ามาฮะผม ดาวเข้ามาฮะผมบอกเลยลิ้นพันนะสามหมื่นบาทของฟรีแบบนี้ โอ้โห ดาวไม่เข้านะ ไม่เป็นไรครับผมไปต่อฮะ อีกหกฟรีสปิน ตามมาต่อกดไปไม่เข้าฮะ เหลืออีกห้าฟรีสปิน และวายยังไม่ลงนะตอนนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อีกสองฟรีสปินห้าดาวจะเข้าไหมเอ้า ถ้าดาวเข้านี่ก็ถือว่าฟื้นอยู่นะ และวายยังไม่ลงด้วยนะครับผม โอ้โห ดาวไม่เข้านะฮะ ไปต่อฮะ ยังไงเปิดสุดท้าย โอเคครับผมได้มา สามพัน ฟรีๆฮะ <laughs> คือเปิด สามหมื่นไม่ไม่แตกเลยเว้ย เออ หกหมื่น ลองสามหมื่นห้า เอาผมจะเบียดไปที่สองหมื่นแล้วกันนะสองร้อย เบียดไปสักสองพัน นะฮะเผื่อเข้า ลองดู ลองดูก่อนเอา เฮ้ย เบ็ดธรรมดาเข้าสองรอบครับผมฟรีสปิน เข้าอีกสองร้อยฮะตอนนี้เหมือนซื้อสองหมื่นนะ เอายังไงฮะเอาเรียบร้อยเบ้าไปหนึ่ง เอาวายมานี่หว่าลืมดู วายล็อกไปแล้วหนึ่งฮะ เอาดาวโป๊ะไม่เข้าฮะไปต่อเลยสี่ฟรีสปิน ยังไงวายมาตัวเดียวเหรอ มาตัวเดียวหรือเปล่า มาตัวเดียวหรือเปล่าตัวเดียวหรือเปล่า เอาอีกเปิดสุดท้าย โอ้โหดาวไม่มาว่ะ เรียบร้อยฮะขึ้นมาสองพัน เอาไหนๆก็ไหนๆละ ลองซื้อไหมหรือจะเบ็ดต่อ มันเข้าง่ายจังอะ โจะโจะโจะ โจะ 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 โจะเอ้า เฮ้ย ฟรีสปิน bet เข้าสามรอบแล้วเนี่ยเข้าง่ายเกินนะครับผมนะ LuckyNiki นะฮะ โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเฮ้ย ยังเอาอะ ไปว่ะ ถ้าสามรอบไม่ได้อะไรนี่คือผมไม่เล่นละ <laughs> นะฮะผมไปดีกว่านะ โอ้โหแล้วชัดเลยฮะของฟรี ของฟรีมักจะเป็นแบบนี้ครับผม โอ้โห สามพันบาท ทำไมของฟรีมันกระจอกจังเลย นะครับผม ฟรีกระจอกมาก อ้าวไม่เหรอกูโทษทีนะขอในความขออภัยในความกระตุกด้วยนะฮะ ขออภัยด้วยอย่างแรงนะผม ไม่น่าไม่น่ามาแล้วงั้นซื้อไปเลยสามหมื่นอ่ะลองซื้อดูดิ ซื้อกับปั่นเองเนี่ยจะเป็นยังไงฮะ ผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับผม สามรอบไม่แตกเลยนะผมนะไปแปดฟรีสปินนะเปิดแรก อ่าโป๊ะโอ้โหจบแล้วไปแล้วนะฮะ เรียบร้อย เอ้ยโจ๊ะโอ้โหดาวไม่มาวายซ้อนกันอีก โอเคมาปล่อยไหลเลย วายสวย อย่างนั้นแหละต่อไปขอแถวสองนะ ดาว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  ดาวไม่เข้าฮะขอแถวสองตรงนี้นะ ขอตรงนี้เลยแถวสองนะฮะ เฮ้ยนะเช โอ้โหไม่ใช่ฮะโยกหัวไป สามพันหก อ้าวแล้ววายเข้ามาแล้วดาวเข้ามาด้วยฮะ ยังไงดาวจะโกงความตายหรือเปล่า เอาวายเข้าเพิ่มดาวไม่มาว่ะ งานเข้าแล้ว เปิดสุดท้าย โอ้โหเป็นตัวเจฮะ เป็นรางวัลไนซ์เข้าไป ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน ไม่คุ้ม บอกเลยว่าไม่คุ้ม นะฮะโดนนะ มันควรเล่นต่อไหมเนี่ยหรือว่ามันควรพอก่อนหรือว่าไง โอ้โห รัวๆ ไปสามร้อยรัวๆรัวเกิน รัวเกินไปแล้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 ว มาไหมมาไหมจ๊ะ เออ เฮ้ยเหนื่อยจริง อ่ะไปแปดฟรีสปินสามหมื่นอีกรอบหนึ่ง รอบที่สามแล้ว bet สามร้อยอ่ะฟรีสปิน bet สามร้อยอ่ะเออโชว์หน่อยดีวะ โชว์หน่อยว่ามีของอ่ะ จัดไป เอออย่างนั้นแหละไว้เข้ามาตรงนี้เลย ตรงนี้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  โอ้โหไม่มาว่ะ ดาวก็ไม่มาเนี่ย ดาวก็ไม่มานะฮะ วายมาสองตัวอยู่เลยนะครับผมเหลืออีกสี่ฟรีสปิน โป๊ะเออ เจ็ดพันไปก่อน nice นะครับผม อ่าดาวมาอีกโป๊ะโอเคดาวเพิ่มมา บอกเลยว่าหมุนเข้ารอบนี้ คุ้มครับผมบวกอีกสี่ฟรีสปินนะ ไม่ไม่ไม่เสียดายแน่นอนนะโอ้โห ไปครับผม สี่ฟรีสปิน แต่เมื่อกี้มันน่าจะเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่า <laughs> คือแบบหมุนเข้าสามรอบนะไม่ได้เลยนะครับผม เอาแล้วตัวแพงเข้าไปฮะ โยกหัวไปสามตัว mega win เข้าไปหนึ่งหมื่นแปดร้อยบาทเออ มาดิ โอ้โหวายไม่สวยเท่าไหร่วะ เออเนี่ยสวยละสวยเลยสามตัวนี้นะฮะ เออ ตัวแพงจะเข้าไหม ขอแค่ตัวแพงเข้านะ อุ้ยตัวแพงไม่มา ได้ไปสามหมื่นเก้าครับผมเออเบ็ดสามร้อยนะฮะ เอ้ยไม่อยากจะเล่นต่อเลยเอาไปต่อแล้วกัน อีกสักทีหนึ่งเออ ตัวแพงเข้าไปเป็นรางวัลไนท์เข้าไป เจ็ดพัน บาทนะผมข้างนอกเออมาดิ สักสองหมื่นนะผมจะพอ ผมจะพอก่อน ถ้าถึงสองหมื่นแล้วนะฮะ โอ้โห โอเคครับผม ก็ได้กำไรไปที่ หนึ่งหมื่น บาทนะ ก็เบ็ดเขาเรียกว่าหมุนธรรมดา สามร้อย บาทนะฮะ สามรอบ คือเข้าฟรีสปิน สามรอบนะฮะ แต่ว่าแตกแค่รอบเดียว เออ นั่นแหละ ผมก็งงเหมือนกันนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะ ผมกลัวจะเล่นไปจะโดนมากกว่านี้นะ โอเค ขอทุนไว้ก่อนละกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผม และเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ